เรามาต่อกันนะคะในตอนที่สองเนาะเมื่อกี้เนี่ยเรามาถึงช่วงที่ข้ามเขานะคะ จากที่พักเบรกไปก็คือได้มีโอกาสได้สอบถามหรือพูดคุยแล้วล่ะว่าเอ่อข้ามเขาแล้วเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังน้องกิตติยาต่อนะคะ หรือว่าน้องปานนั่นเองว่าเป็นยังไงบ้างในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ ในตอนการเดินทางนะคะ หนูขอย้อนกลับไปช่วงที่เราไป survey ก่อนนะคะ
ค่ะ
ตอนนั้นเราไปน่าจะประมาณสิบคนค่ะ รวมอาจารย์ด้วย แล้วก็มีเพื่อนๆทีมประธาน เรานั่งรถกันไปหนึ่งคันค่ะ ก็เดินทางตอนแรกตื่นเต้นมาก เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราต้องเจออะไร เรายังไม่เคยเห็นที่จริง แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันไกลแค่ไหน อาจารย์บอกแค่ว่าทำใจนะ แบบว่าเดินทางลำบากนิดหน่อย เออนั่งรถนานหน่อยประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แล้วก็คือตอนที่พวกหนูไป survey ก็พากันนั่งรถขึ้นขึ้นเขาไปค่ะ ก็เออทางสวย คือระหว่างทางมันเป็นเขาไงคะ
อืมเข้าใจเข้าใจอารมณ์แบบเด็กอีสานแล้วไปเจอเหนือแล้วแบบสวยจังเลย
<chuckles> ใช่ แบบว่าโอ๊ยวิวมันสวยมากคืออากาศมันก็เย็นอะค่ะ
เออ
แต่
เออ
ช่วงนั้นมันมีฝนตก เขาก็เลยให้เตรียมเสื้อกันฝนไปด้วย
อืม
พวกหนูก็สวมเสื้อกันฝนแล้วก็ขี่รถไปเรื่อยๆค่ะ มันก็ทางก็ดีบ้าง มีถนนบ้าง มีเป็นคอนกรีตหรือว่าเป็นทางดินธรรมดาค่ะ ก็เออตื่นเต้นกับการเดินทางนิดหน่อยดูวิวรอบข้าง แล้วก็คุยกับเพื่อนไปเรื่อยๆค่ะ จนสักพักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก็เริ่มแบบตื่นเต้นกันแล้วว่า เอ้ยถึงไหนแล้วจะถึงหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะเรายังไม่รู้เราไปตามแมปด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งภาคเหนือเนี่ยส่วนใหญ่ขึ้นเขาไม่ค่อยมีสัญญาณไหม
ใช่เรายังไม่รู้ ใช่ไม่มีค่ะขึ้นไปเรื่อยๆเราก็เล่นโทรศัพท์ไปใช่ไหมคะอาจารย์ถ่ายรูปอัพลงอะไรนั่นนู่นนี่แต่ว่าสักพักเริ่มไม่มีสัญญาณเริ่มถามกันแล้วว่าค่ายไหนมีค่ายไหนไม่มีอะไรอย่างนี้
<laughs> ค่ะ อือฮึ
พอขึ้นไปก็สักพักค่ะผ่านประมาณสิบหมู่บ้าน ก็เอ้ยถึงแล้วเห็นธงเออคิดว่าเป็นโรงเรียนเฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
อ่า
ก็ยังไม่ถึงค่ะ
ค่ะ
ผ่านประมาณสี่ห้าโรงเรียนก็ยังไม่ถึงอีกจนมันมีทางคือแบบเซอร์ไพรส์มากค่ะอาจารย์แบบว่า
อ่า
ทางชันมากเกือบสามสิบองศา คือขึ้นเนินไปแล้วมันเป็นแบบโฟร์วิวค่ะ
สามร้อยหกสิบป่ะที่มันชันไหมถึงไหม
ไม่ สามสิบองศาเอียงอย่างนี้เลย
สามสิบโอเคเอียงเอียงเกือบสี่สิบห้าแต่ว่ามันโอเค
ใช่ แบบ
สามสิบองศา
อืม
นึกออกนึกออก
ก็คือข้างทางก็เป็นเหวเป็นอะไรอย่างนี้ด้วย คือมันเหมือนซอกเขาอะค่ะอาจารย์
อ่า
ซึ่งแล้วตื่นเต้นก็คือทางเล็กมาก ซึ่งมันเป็นทางที่แบบว่าเหมือนเดินรถทางเดียวแต่ว่ามันมีรถสวนมาแล้วข้างทางเป็นเหว
อ่า
คือเราอยู่ฝั่งเหวไงคะ
อ่า
ก็
มันกลัวความสูงไหม
มัน ไม่ไม่กลัวค่ะอาจารย์แต่ณขณะนั้นคือด้านข้างเราเป็นเหวแล้ว
อ่า
มันมีรถสวนมา
<laughs> เออ
คือรถมันจะสวนกันยังไง ก็พวกเราก็ตื่นเต้นกันนะคะ แบบว่า
อ่า
แล้วคือจุดพีคอีกเรื่องหนึ่งก็คือฝนตก
อ่า
ฝนตกค่ะอาจารย์ แล้วทางมันเป็นดิน กว่าจะไปถึง ก็ลำบากมากข้ามเขาแต่ว่าก็วิววิวก็สวยนะคะวิวสวยมากๆตอนตอนที่เดินทางรู้สึกตื่นเต้นที่สุดก็เพราะวิวเพราะว่าเราได้เห็นครั้งแรก
อา
ใช่ค่ะก็จะมีทั้งหมู่บ้านแล้วก็แบบเหมือนวิถีชีวิตของคนชาวนั้นนะคะ
ของคนอือฮึ ของคนชาวเขา
ใช่ค่ะชาวเขา
ที่เขาแบบว่า เอ่อ อยู่กันได้ยังไง
ใช่ใช่เขาก็ตื่นเต้นนะคะเขาเห็นเขาก็เออมองโบกมืออะไรอย่างนี้แล้วก็ก็ถึงโรงเรียนค่ะก็เดินทางประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมงนะคะชั่วโมงครึ่งแล้วก็พอไปถึงโรงเรียนก็เดินสำรวจโรงเรียนค่ะเป็นโรงเรียนเล็กๆไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลยค่ะเป็นโรงเรียนเล็กๆแล้วก็อยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านก็เล็กๆหมู่บ้านเล็กๆมีแค่โรงเรียนเหมือนเป็นจุดศูนย์กลางของหมู่บ้านเขาอะค่ะ
บางทีก็สงสัยใช่ไหม? อา
ก็หมู่โรงเรียนเป็นเขาแล้วก็เดินไปสำรวจแป๊บเดียวค่ะเพราะว่าฝนมันตกด้วยเราต้องทำเวลาที่จะลงขาลงกลับด้วย
อืม
ก็เดินสำรวจโรงเรียนถ่ายรูปเพื่อเก็บไว้ว่าเราจะทำกิจกรรมตรงนี้เราจะนอนพักตรงนี้เราต้องเตรียมของอะไรมาบ้างก็จนก็เดินทางกลับค่ะแล้วก็มาเซอร์ไพรส์ <chuckles> เซอร์ไพรส์สุดๆเรื่องนี้เซอร์ไพรส์มากคือพอกลับกลับมาเข้าเขตอำเภอแล้วเนี่ย <chuckles> อาจารย์มาบอกเราว่าคนขับรถอะค่ะ
อืม
เขาขาเดียว
ฮะ
ค่ะใช่ค่ะอาจารย์
คือเป็นคนพื้นที่ที่ขับรถให้เราพา
ใช่ค่ะเป็น เป็นคนพื้นที่
เอ๊ย พาเราไปบนเขา
ใช่ค่ะ
ซึ่งเขามีขาเดียวด้วย
ใช่ค่ะเขาขาข้างหนึ่งเขาแบบพิการค่ะเขาใช้การขาเดียวใช่ค่ะ
อืม เหล็กใช่ไหม?
แต่ว่าเขาขับขาเดียวนะคะแต่ว่ามันเป็นแบบรถเกียร์กระปุกอะค่ะซึ่งเขาขับขาเดียวซึ่งพวกหนูแบบรอดชีวิตมาได้ยังไงแล้วทางมันฝนตกด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ เออ ค่ะ นอกจากจะแบบตื่นเต้นเรื่องเหว เรื่องเขาแล้วแบบพีกสุดก็คือพอลงมาปุ๊บ
ใช่ พีคสุด <chuckles>
ดีแล้วค่ะที่อาจารย์พรรณภาไม่ได้บอกตั้งตอนขึ้นมา เพราะไม่งั้นแบบวิวข้างทางจะไม่สวยเลยจิตจะอยู่ตรงรถนะคะ
ใช่ค่ะ
เอาล่ะค่ะ มาถึงตอนนี้นะคะ ก็อาจจะต้องไปฟังในตอนที่สามว่าพอได้รู้ว่าคนพาไปเนี่ยแบบขาใช้ขาเดียวในการขับขึ้นเขาแล้ว แล้วยังไงต่อนะคะ แล้วมา มาถึงจุดที่แบบลืมเหวนั้นน่ะได้ยังไงนะคะ จะมีต่อในช่วงต่อไปค่ะ